สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาตัดถุงยางค่ะ ตัดไปเฮ็ดอันคอกงัวจ้า นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเส้นแบบนี้ แล้วบัดนี้เราก็จะไปมัดใส่ลวดนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็จะมัดอ้อม อ้อม อ้อม อ้อมไปพู้น อ้อมไป แล้วก็จะเอางัวมาปล่อยอยู่ในคอกอยู่ค่ะ มัดแบบนี้ค่ะ นี่จ้า เมื่อกี้ตัดถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็เอามามัดตัวนี้นะคะ เพิ่นว่าตัวนี้จะเป็นคอกงัว ให้งัวกินหญ้า แล้วก็จะมีการปล่อยกระแสไฟบ่ให้งัวออกไปไสประมาณนี้ค่ะ แล้วเพิ่นก็จะห้อย ปกติจะห้อยถุงยางไว้เส้นล่างแล้วก็เส้นบนนะคะ แต่ว่าตอนนี้เส้นบนบ่ทันได้เฮ็ดนะคะ พลาสติกมันหมดก่อนเนาะ นี่ค่ะ อยู่ไสเฮ็ดแบบนี้แหน่คะ อันนี้หนูก็เพิ่งเคยเห็นเนาะ ก็คือหนูมาบ้านแฟนนะคะ แล้วก็ได้โอกาสมาเฮ็ดซอยย่านะคะ แล้วก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะว่ามันเป็นจั่งใด อันนี้ก็ติด มัดเชือก มัดลวดเกือบเสร็จนะคะ แต่ว่ายังบ่เสร็จเนาะ พลาสติกมันหมดก่อนนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมัดแบบนี้ค่ะ มัดยาวไป ยาวไป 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 ไปพุ้นละค่ะ แล้วก็อ้อมพุ้นเลย อ้อมพุ้นเลยค่ะ มัด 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 มัดอ้อมแบบนี้เลยนะคะ เพื่อที่ให้จะปล่อยงัวในเนี่ยค่ะ บ่ให้มันหนีไปไสได้นะคะ แล้วก็กินหญ้าในนี่เลยนะคะ ในเวิ้งนี่เลยเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งมัดเสร็จนะคะ มันก็จะห้อยต้องแน่งต้องแน่งอยู่นี่นะคะ วิถีชีวิตบ้านๆ เหมือนกันนะคะ แต่ว่าทางบ้านหนูอยู่หนองบัวลำภูก็ หนูก็บ่เคยเห็นคือกันนะคะ แต่ก่อนหนูก็เคยเลี้ยงควายเลี้ยงงัวอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สงสัยว่าเป็นวิธีการใหม่ๆ นะคะ เนี่ยค่ะ มัดไป มัดไป มัดไปนู่นเลยนะคะ ดีคือกันค่ะ ได้ออกกำลังกาย เพราะว่าปกติอยู่ชลบุรีนี่บ่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ เนี่ยค่ะ มัดไปเลย มัดไปพู้น มัดไป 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 ถุงยางก็สิไปแว่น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 นะคะ ย่างเท่านี้ก็รู้สึกดี มีแฮง ได้ออกกำลังกายนะคะ วันนี้เป็นคลิปแบบไปนานะคะ มานานะคะ มาภารกิจช่วยย่านะคะ สูบน้ำ ใช้โซลาร์เซลล์สูบน้ำให้วัวกินนะคะ <laughs> แล้วก็มีโอกาสได้มามัดถุงนะคะ ถุงพลาสติกเนาะ ใส่รั้ว ใส่ลวดนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ สูบได้หน่อยๆ นึงค่ะ เพราะว่าใส่โซลาร์เซลล์สูบเนาะ มันได้หน่อยนึง เพราะว่าแสงแดดมันอ่อนแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ได้ถัง นี่ค่ะ กระบะนี่ ได้กระบะนี่แล้วก็ ทางนี้ได้นิดเดียวนะคะ ทางนี้ได้นิดเดียว อันนี้ได้ครึ่งอยู่ค่ะ อันนี้ครึ่งหนึ่งได้เต็มเนาะ อันนี้พองัวได้กินอิ่มนะคะ สูบออกมาจากสานู่นนะคะ ใช้โซลาร์เซลล์นะคะ ดูดขึ้นมานะคะ สูบเนาะ ภาษาบ้านเฮาก็เอิ้นว่าสูบ สูบน้ำนะคะ ขึ้นมา จะเป็นประมาณนี้เนาะพี่น้อง เก็บบรรยากาศค่ะ ผู้ใดปีใหม่บ่ได้กลับบ้านกลับซองนะคะ กลับเฮือนเนาะ บรรยากาศนู่นค่ะ ดวงอาทิตย์ดวงใหญ่ๆ นะคะ กำลังจะตกนะคะ นี่ค่ะ วิวงามงามค่ะพี่น้อง งามหลาย งามหลาย บ้านเฮาหนาวหนาวเด้อค่ะ แต่ว่าหนาวตอนเวลาค่ำๆ แล้วก็ตอนแจ้งนะคะ กลางวันก็ถ้ามื้อใดมีลมนะคะ ก็หนาวอยู่ค่ะ ลมหนาวเนาะ มื้อใดแบบแดดออกคักคักคักก็ร้อนอยู่ค่ะ ตอนกลางวันเนาะ ตอนนี้กำลังสบายนะคะ เพราะว่าเฮาอยู่ทุ่งนาเนาะ มันโล่ง มันกะอากาศเย็นๆ นะคะ นิดหน่อยนะคะ ลมโกกนะคะ โดนแล้วค่ะ บ่ได้สัมผัสธรรมชาติแบบนี้เนาะ ได้มีโอกาสมาเฮ็ดแบบนี้ก็ดีคือกันค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อยู่พุ้นก็จะเป็นสระน้ำอีกสระหนึ่งค่ะ สระน้ำสระหนึ่งนะคะ แล้วก็จะเป็นสระนี้อีกสระหนึ่งนะคะ ที่เฮาสูบขึ้นมาบางหันนะคะ ดูดขึ้นมาเนาะ วันนี้ก็จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มื้อนี้ก็คือภารกิจเร่งด่วนเนาะ ติดตามสามีนะคะ มาช่วยย่าไล่วัวนะคะ ทำเอาน้ำให้วัวกินนะคะ ดูนะคะ งัวเพิ่นเลี้ยงอยู่พุ้นค่ะ เลี้ยงอยู่พุ้นค่ะ อยู่ไกลๆ พุ้นค่ะ งัว นั่นค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะไล่มาตรงนี้นะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณนะคะ ที่ทุกคนติดตามเนาะ ให้สาวดาวชาแนลนะคะ เดี๋ยวสาวดาวชาแนลจะมีคลิปใหม่ๆ นะคะ มีหยังให้ปรับปรุงนะคะ ก็คือเริ่มถ่ายใหม่เนาะ เป็นยูทูบเบอร์ใหม่นะคะ มีหยังให้ปรับปรุงก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ